สวัสดีครับกับพ่อเอีย Channel ครับ วันนี้ ออกไม้ครับ ครั้งแรกของปี ครั้งแรกของปีครับ
ตีนแนวไหนไปเนี่ยทำไมเอเร
อู้พูดมีผู้หนึ่งร้อยวานก่อนมนับ1 2 3เลย เป็นหวย อยู่หน้าหน้าเลยครับ พูดครับดังอยู่พูน สุดพูน ตอนนี้สุดทอครับตอนนี้สุดทอ
ไพ่รัดจุบุญบาท
โอ้ไพ่โอ้ยโอ้ยไพ่ขา ครับมา ลุ้นกันครับไพ่สิจับเป็นคนแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับโดยประมาณ ถามว่าย่อเพิ่มนะครับเนาะ อ่ะลุยครับ ว่าไรเดียวปลาสลิดนั่น โอ้ย ชันเถมหมดใหญ่เลยครับ ห้องยาอยู่นี่ครับเนี่ย มีไผ่อยู่นี่ไล่บ่จนครับน้ำ2 เมตร กับอยู่หันพื้นหนึ่งมีไผ่อยู่ตรงเนี้ย นะครับซื้อกับคนเสือสีม่วงนะอยู่ในน้ำ มีไผ่ครับเดี๋ยวรอ เก็บศพ ตัวนี้ก็น่าจะเริ่มเกือบตายครับใส่งามๆครับ6-7 ขีดโดยประมาณ ผมได้2ไหนครับ ไปได้ครับไปได้เลยครับแมนครับแปนอยู่ครับมอไซค์ไปได้สบายเลยครับ โอ้ขึ้นฟังโอ้ โอ้
แกงหน่อไม้แล้วหมอนุ่นน่ะนะ
เดี๋ยวกี่ปลาก่อนอย่าเพิ่ง ไปสิกี่กระเตรียมมาเร็วๆ เดี๋ยวผมจะลงเอาปลาตัวนี้กันครับนี่อยู่ตรงนี้แล้วครับอยู่มุมด้านพุ่นเลย เคิงห่วย แล้วนำเก็บ เงาละโดนครับเป็นชั่วโมงปลาบ่บอนครับน้องนี่แปลกมากห่วยนี่ปลาบ่บอน เป็นสีเบนแบบไผ่ในตมนะไผ่แล้วก็วานดัก นี่ก็2ตัวนี่ก็ไผ่ในตมแต่ก็มีละเห็นละ ต้องเฮ็ดตีนให้ไว้ครับดินด้านล่างลึก ตมลึก นั่น ของผมอยู่ประมาณนี้แหละตรง ขี้เหอะได้ลายนี่ลอยอยู่นี่ ไปเดี๋ยวผมลงไปลุยครับ กินข้าวเที่ยงแล้วบาดเนี่ย เริ่มเข้าไม้เหมือนเดิมครับปิ้งปลาครับปิ้งปลาสลิด แล้วก็มีตำหงตำเฮง อ่ะของผมก็ยังไผ่ปอดๆอยู่สองผืนคือเก่าครับ บ่ตายยักเถื่อลงไปเมื่อกี้ เกือบได้ก็ได้อันนี้ ตัวนี้น่าจะตายได้ช่วยเอาตัวนี้ก่อน เพิ่นเขาเที่ยงแล้วครับเนี่ยอู้ แซ่บเป็นตาหนาย บางคนก็เดินทางกลับครับเพิ่นไม่ออกเพิ่นเขามาส่งเพิ่นเมื่อแล้ว นี่เมื่อแล้ว แห่ซื้อได้คนแห่ผมอยู่ใส่ นี่บ่ เพราะว่ามีตัวเดียวเสียตัวหน่อยนี่ก่อนตัวนี้ยังเสียมาอะไรหา เออโอเค มาลุ้นกันต่อครับ อีกน่าจะ ชั่วโมง2 ชั่วโมงเห็นเพิ่นว่าบ่หาโมงบ่เมื่อวันจักเสียงไดนะครับเดี๋ยวเบิ่ง ผลงาน บ่ค่อยได้กันนะครับบ่มีปลานะครับปลามันบ่หวอนมันเป็นไผ่ขึ้นมาลงไปแสกในตมมีไผ่ขึ้นมาก็จังใส่เอา นะตัวนี้ของผมก็ไผ่แล้วนะ โอเคครับอ่ะลุยต่อ
นี่นำบ่
<laughs> ใส่เขา <laughs> มายัง มาค่อยใหญ่บ่ <laughs> ละสม บอกคุยล่ามโอ้ยอ้าว โอ้ยเท่านั้นเน็บเสพกก็ได้ตัวไม่ต้องไปใส่เขาก็ได้
กูดามแล้วมันเสีย
นี่ โอ้ยคุยล่ามหน่อย
เสียบเถอะ เมื่อไหร่ก็โตบ่
โอ้ บาทสองบาทสามหมดเอ้า หมดปลาขาว อู้เทพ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 อุ้ยปลาเขาเจ้าของปลาเขาเจ้าของ ปลาเขาเจ้าของเขาเจ้าของ เออเอ้ยแมนแท้แล้วยังสิว่าแมน
คือเป็นน้ำซาๆไปจัง
ห่วยมันคือแล้วใหญ่ปานนั้น
เฮ็ดถึงกันบ่นี่
บ่ถึงกับสิว่ายังรอพี่ทั้งนี้เดี๋ยวมองไพ่เร่งไปหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นโอ้โอ้เราแห่ลงไพ่ใหญ่เลย อันนี้ของผมเองครับตัวนี้นี่
เป็นปลาคออยู่
คือหลายคือหลาย
ดูขาว
รับประกัน
รับประกัน
ให้อีเดียวบ่
โอ้มันคือเป็น
โอ้ไผ่ใหญ่เลยตัวนี้ครับนี่ของไผ่ยาครับ
ยาวๆคือมันบุบได้
โอ้ไผ่แตกแตน
เรียบ
เอ้า
ลุงสมได้สามตัวของเราตัวหนึ่งพอได้ละ
โอ้ <laughs> ขอปลาขาววันนี้นะ มันต้องรีบเพชรตีนครับถ้าสันบ่ไหว มันเบียมบาม ผมก็ได้เหมาะตีนไว้ก็ต้องมานั่งเบิ่งนี่ก็เฮ็ดไผ่ได้ครับเนี่ยไผ่ขึ้นกับวาน บ่มีบ่อนครับยากยากนี่แต่นี่บ่อน
โอ้แม่นี่ยาย
ช่วงเอาไอ้คนไอ้คนปลาเขาเจ้าของเลยนั่น โอ้ยพอดีพอดีได้อยู่หรอกอาจารย์ได้ อุ้ยไผ่ขึ้นมาปวดปาดปวดปาดเลย โอ้ยเอาปลาไผ่แล้วพันบาทนี่เอา เออมักแนวนี่ กี่ตม เฮ้เอาเจาะเอาเลย
จับจับนี่ปาน
เอาหมอตีนฝ่าหมอตีนไว้เดี๋ยวแต่เมืองไผ่ขึ้นมาเมืองไผ่วันนี้ โอ้ย4 โมงนะครับนี่4 โมงแรง ปลาเริ่มบ่อน ของผมตัวนี้ ปลาคอรุ่น6 ขีดครับตาย <laughs> อีกตัวหนึ่งที่อยู่ตัวใกล้ๆกันกับตัวนี้เอาอยู่หัน ปลาดุกตายคือกันครับกินไปกินเขากลับลงมาตายหมด เห็นในกระสังครับเนี่ยในกบตัวหนึ่ง
เมื่ออาจารย์
ฮะ
ไม่ได้ปลาบ่
บ่เลยพอดีละละ
ไม่อยากเขาปลาก่อน
โอ้ยบาดเก็บแขบหนึ่งที่มา <laughs> บาดแหเก็บแขบแหหน่อยๆหนึ่ง
แต่ก็ฟ้ามันน้ำบ่ไหล
ไม่อยากเลื่อยปลาเพราะว่าอยากปลา
ผมพักแหไปครับ แหหย่อมไหม ขาวๆอยู่10 ศอกครับบ่ไหวน้ำมันขึ้นยากมันหดได้หก ขี้ตมมันหลายเอาขึ้นยาก
ว่า บ่หันไปจับแห
ปลาขาวอีกแล้วโอ้ ขันเอาแต่ปลาขาวเอาเป็นความเอาเองว่าแต่บ่ต้องขอคือบ้านบ่
อุ้ยก็มันตัวหน่อย
เอา
ว่าแหไหวเอา
ที่ไหนเรามองเอาอะ
<laughs>
ออกบ่ได้
โอ้ยปลาบ่บ่อนปลาน้องนี่บ่บ่อนนี่มีแต่ไผ่เอา มีแต่บานไผ่เลย
มันอยู่ที่ไหนมองออก แหเนื้อหลายปานนั้น
แม่นางคือมีแต่บ่
บาดเอาปลาขาวไปหาจกปลาขาวก็เจ้าบาดเอา ปลาบ่อนใหญ่ก็บ่เบิ่งบาดนี่ เอา นั่น มาตึกหนองกวางปานนี่แทนที่สิหาปลาแปะสะ มันหาปลาไปลาบมาซั่น
มันได้มา มันเมื่อนำเลย
โอ้ยเก็บปลาขาวอีกแล้วโอ้ยบาทเดียวกลุ่มคุยลาม ใส่ตัวใหญ่ตัวเดียวคือใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้ ไพ่อีกแล้วของผม จวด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  น้ำเลิกครับ ให้มันได้ฉายาพ่อใหญ่ยาปลาตาย นั่นคือมาตรฐานโอ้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 ไพ่ ปูดปาดปูดปาด แหผม
แหคู่แหคู่
ตายตายเป็นบ่สั่งตายเล่นบ่นี่เขาเอิ้นแหสั่งตายตรงนี้เอานี่ อยู่ในนี่หน่อยพ่อปลาตายพอคอแหเจ้าเฮ็ดอยู่หันกับ <laughs> หาหกขีดก็ตายของหยอง <laughs> เรียบร้อยครับ จบข่าว ได้นะครับเป็นปลาดุกนะครับ ที่ตาย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเรียบร้อยตายครับปลาดุก นี่ปลาคอนี่ครับตัวนี้ ตายนี่ตาย น้ำลึกๆมันต้องตาย นะครับเดี๋ยวกบอีก2ตัวนะครับกบ นี่กบอยู่มุมนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งตายของหยองนี่ ซ้ำตายเพื่อทุกอย่างครับโหด ถ้าท่านเชื่อว่าได้กิน ไปเจอกันครับ เรียบร้อยครับ สมอยากสมอยาก อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมาก อากาศเย็น อู้ไหว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม